สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพ วันนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกันเช่นเคยครับ ได้มีสูตรดีสูตรเด็ด มาฝากสมาชิกเช่นเคยครับ เป็นสูตรสามตัวหน้าหลัง รัฐบาลไทยของเฮานะครับ สามตัวหน้าหลังครับ ซึ่งสูตรนี้ เป็นสูตรได้คำนวณมาใหม่นะครับ เข้ามาแล้วเก้างวด นะครับสมาชิก ถ้าสนใจก็ รีบจับจอง ลอตเตอรี่ได้เลยครับ หากสนใจถ้าไม่สนใจก็ผ่านนะครับ ครับ ฝาก กฎระเบียบทั้งช่องเช่นเคยครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องได้นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางในการ ตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดพิจารณาด้วยนะครับในการรับชมครับ มาติดตามสูตรกันได้เลยครับ สูตร สามตัวหน้าหลังครับ จากสถิติเก้างวดรวดนะครับ งวดที่หนึ่ง คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เลขที่ออก สองแปดเก้า สองแปดเก้า ออกกลับนะครับงวดนี้ก็ถูกเหมือนกันถูกต้น งวดที่สองคำนวณได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขที่ออกห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด ก็ถูกครับ งวดที่สาม คำนวณได้สามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ออก สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ด ออกกลับนะครับตัวนี้แต่ก็เข้าสามตัวอยู่นะครับสามตัวหลังตัวท้าย งวดที่สี่ สองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออก หกห้าสอง หกห้าสองอันนี้เข้าตรงครับ งวดที่สี่คำนวณได้หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้าหก ออก สองแปดห้า สองแปดห้ากลับนะครับ แต่ก็ถูกครับ งวดที่ ห้า คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ห้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เลขที่ออกศูนย์สองสองนะครับ ศูนย์ สอง สอง ถูกครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก งวดที่หกงวดนี้งวดที่เจ็ดครับ งวดที่เจ็ดคำนวณได้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหก เลขที่ออกสองเจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้านะครับ ถูกครับ งวดที่หกคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ เลขที่ออกสองแปดสอง สองแปดสองวันนี้เข้าตรงครับ ต่องวดที่เจ็ดครับ งวดที่เจ็ดคำนวณได้สองสามสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขที่ออก สอง งวดที่แปดใช่ไหมครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้งวดที่แปดอันนี้งวดที่เก้างวดที่เก้าครับ คำนวณได้สองสามสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้าหก เลขที่ออก สองแปดสี่ สองแปดสี่เข้าตรงๆครับ มาต่องวดสุดท้ายงวดที่เก้านะครับ งวด ที่จะถึงนี้หนึ่งกย สองห้าหกห้านะครับ คำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับ วันนี้มันจะเข้าวินบ่ครับ ผมจับชุดให้ได้ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ หกเจ็ดศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้าศูนย์ รอผลครับ วันนี้จะวินหรือไม่นะครับ แต่ตามสถิติแล้วมันเข้ามาเก้างวดนะครับแต่มาลุ้นกันงวดที่สิบ มันจะเข้าหรือไม่ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ ถ้าสนใจก็จัด นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าไม่สนใจก็ ผ่านได้ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าทับหกห้านะครับ ครับ คลิปนี้ก็ได้มาฝาก สูตรเด็ดๆนำมาฝากครับ แล้วต่อต่อคลิปหน้าผมก็จะมีสูตรเด็ดๆมาฝาก สองตัว บน มาตัวนะครับ สองตัวบน สองตัวมาตัวบนนะครับ คลิปหน้า สถิติก็เดินดีมานานแล้วครับ แต่ผมจะมาตัดให้แค่เจ็ดแปดงวดสถิติเข้ามาทั้งปีเลยครับ เพิ่งจะนำมาเสนอนะครับ ครับ สุดท้ายก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับเด้อความเจ็บไม่ได้ความไข้อย่ามีนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ สุดท้ายก็ขออย่าลืมสมาชิกเก่าหรือสมาชิกที่กำลังมาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดมากระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้า มาเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ